ขอฟังคอนเซปต์สั้นๆไม่ได้มีอะไรมากอันนี้มันคืออูฐยังไงครับ
ผมอยากรู้มันอูฐยังไงครับ
อุดไอซ์ไงคะ
ใช่ครับทำไมคุณฟิล์มคุณฟิล์มมันเรื่องเหมือนช้างแล้วคุณฟิล์ม แต่ทำไมแผงคอแผงขนาดนั้นคุณฟิล์มผมดี
ผมนึกว่า ผมนึกว่าคิงอะไร
อะไรนะผมเริ่มไม่ใช่อูฐเลยคุณฟิล์มตัวอะไรนะ
โอเคทุกคนครับวันนี้อยู่ใน Minecraft ครับวันนี้เราจะมาแข่งสร้างกันนะครับทุกคนโดยแบ่งเป็นบล็อกทั้งหมดหกบล็อกแต่ว่ามีผู้เข้าแข่งขันแค่ห้าคนครับอีกคนหนึ่งสร้างเกินมาครับก็วันนี้เรามีโจทย์ด้วยกันห้าโจทย์ซึ่งในแต่ละโจทย์จะมีสิบคะแนนซึ่งผมเป็นคนให้แต่เพียงผู้เดียวก็จะตัดสินจากความรู้สึกผมล้วนๆจะไม่มีการเอาความรู้สึกหรือว่าบุคคลมาเกี่ยวข้องผมจะดูแค่ผลงานอย่างเดียวเท่านั้นก็ในแต่ละ choice ผมจะให้เวลาในการวาดไม่เท่ากันนะครับห้ามป่วนใช้ได้ทุกบล็อกในเกมเฉพาะในกรอบนี้ห้ามทะลุกรอบออกไป choice แรกเอาเป็นบ้านในฝันในเวลาสิบนาทีจะเวลาเริ่มระหว่างที่สายุหาบล็อกอยู่นะครับคุณแอ็กได้ทำการวาดลวดลายบนพื้นเป็นที่เรียบร้อยเป็นเหลืองสลับฟ้าส่วน
เฮ้
ของ
ชนาได้ทำการปลูกป่ารอบบริเวณบล็อกของตัวเองส่วนบุญฟิล์มเป็นการขุดลงไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นคนละสไตล์เลยแล้วก็คุณตาลนะครับจะวางพื้นบ้านก่อนสไตล์บ้านน่าจะ modern เพราะว่าใช้บล็อกควอตสีขาวใสๆตอนนี้นี่รู้เลยครับว่าเป็นสายุ เพราะบล็อกที่เขาใช้นั้นเน้นม่วงทั้งบ้านครับเฮ้ยกรรมการไม่ค่อยชอบสีม่วงเลยวะ
เรื่องของพี่สิพี่หนูชอบสีม่วงอ่ะ
ส่วนอันของสายุน่าจะทำเขาวงกต โจทย์ของเราเป็นบ้านในฝันนะครับไม่ใช่เขาวงกต
เศร้า ก็บ้านในฝันไง
อันนั้นในฝันใครครับ
ฝันหนูไงพี่
โอเคตอนนี้ชนะกำลังล้อมเขตบ้านแล้วครับเวลาเดินไปตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วสองนาทีห้าสิบแล้วครับจะขึ้นสามนาทีแล้วก็ตีเป็นยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ฮะ
แล้วนะรีบกันหน่อย
กี่นาทีนะโจทย์เวลาบ้าน
สิบนาทีครับ
โคตรน้อย
Two thousand years later.
เหลือสี่นาทีกว่าๆ
เฮ้ย
ตอนนี้ศาลาวัดของคุณไอ้ใกล้จะเสร็จแล้ว
โอ้
บ้านแล้วบ้านเหมือนศาลาหน้าโรงเรียนผมเลยอะเอาเอาเท่าที่ได้ครับผมคิดว่ามันก็เหมือนเหมือนกันทุกคนแหละไม่น่าจะมีใครเสร็จถ้าคนที่เสร็จก็ก็อาจจะได้คะแนนเยอะกว่าคนอื่นหน่อยคนอื่นก็ไล่เลี่ยกันไปเหลือสามนาทีห้าสิบวินาทีสุดท้ายครับโอเคตอนนี้บนฟิล์มกำลังแก้งานด้านขวาครับเปลี่ยนเป็นบล็อกสควอตแปลกๆขึ้นเรื่อยๆครับหลังนี้ ส่วนบ้านคุณตาเนี่ยโอ้โหคุมธีมจัดจัดสระน้ำที่มีตัวอะไรสองตัวผมไม่เล่นคนหนึ่งอ่ะมันกัดผมแน่ล่ะส่วนสถาปนิกสายุตอนนี้น่าจะเป็นอควาเรียมเทน้ำลงไปปลูกสาหร่าย
พี่รู้ได้ไงอ่ะ
ของแน็กตอนนี้มุงหลังคาใกล้เสร็จแล้วครับแต่ถ้าพายุเข้าก็อาจจะหนาวหน่อยส่วนของชานานี่โอ้ยเหมือนอะไรพี่
มัสยิดไง
เหลือสองนาทีสามสิบวิ
ขอตอบเป็นยี่สิบนาทีได้ไหมคะพี่ชาย
อยากให้ต่อไหมครับเอาให้โหวตกัน
ต่อเลยพี่
ต่อครับต่อ
ต่อครับ
กี่นาทีครับ
ยี่สิบเถอะค่ะพี่
เพิ่มเวลาให้เป็นยี่สิบนาทีนะทุกคนเดี๋ยวผมจะยืนอยู่มุมนี้แล้วดูการสร้างไปเรื่อยๆก่อน เชียร์ที่สุดท้ายครับ ถามที่กว่าแล้วอายุ
อ้าวพี่อะ เออพี
เย็ดพี่ดูหลังนี้ดิ
่
อุ้ย
ไฟไหม้ด้วย
ไม่ไม่ใช่ครับป่องป่องไปครับอ๋อนี่จะเป็นร้านคุณย่าร้านร้านราเมง
งอปอง สวยพี่ร้านนี้ผมชอบผมชอบผมชอบความมี
ใช่ไหม
texture ควัน
ใช่ไหมเป็นแบบร้านราเมงแบบ
ดูดูเขามีการปาขวดอะไรไม่รู้ด้วยพี่
แต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรอ่ะ
เพื่ออะไรครับอันนี้
อันนี้ดับไฟครับ
อ๋อ
อ๋อ
ดับไฟไปแล้วนะครับสวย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 
แล้วคุณคุณชนาดูข้างในของคุณชนาสิ
ขอเข้าไปเยี่ยมชมโบสถ์หน่อยนะครับ
เฮ้ย
โอ้หรูหราหมาเห่า
ตา ตาเกือบบอดครับเข้ามา
โอ้ยมีบ่อออนเซ็นโอ้
เฮ้ย
เอาออกยังไงครับหักคะแนนนะออกไม่ได้
มึงก็เหยียบอย่างนั้นดิเออ
เฮ้ยคุณพูดกับกรรมการอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
หักยี่สิบคะแนน
มึงกูอะไรอ่ะมึงกูอะไรอ่ะเฮ้ย
โอ้ยอันนี้เป็นบ่อปลาดุกของคุณ
โอ้นี่ก็นี่ก็ขยันทำเล็กจังเลยเนาะจะเหลือที่ไว้ทำไมเยอะแยะเนี่ย
บ่อ อันนี้คือบ่อปลาดุกใช่ไหมครับ
เฮ้ยว่าแล้วต้องมาหาผม <laughs> ไม่บอก
อืม
เฮ้ย
มันเลี้ยงปลาดุกไงพี่มันมี
ตอนนี้เขาเริ่มมีสเปซขึ้นมาแล้ว
อืม ใช่ครับใช่ครับ
ของตานี่ถ้างูฉกกรรมการนี่หักคะแนนครับเนี่ย
ไม่มีงูแล้วครับใช่ไหมครับน่ะ
มาเยี่ยมชมของสายุบ้าง
แต่ของคุณสายุยังไม่คืบหน้าเลยครับตอนนี้จะไม่คืบหน้าเลยครับ
เฮ้ย
เฮ้ย ใจเย็น ๆ สิคะพี่ชาย
เหลือสองนาทีครับ
โอ้โห
สองนาทีนะ
เออ รู้แล้วนะพี่ครับ
สองนาทีนะ
พี่
อะไรอ่ะแอสลอดหลุด
<laughs>
คุณทำมาเพื่ออะไรเนี่ยครับคุณฟิล์มคุณทำเพื่ออะไรครับ
มันไหลพี่
หนึ่งนาทีสุดท้าย
คุณทำ น้ำท่วมท่อแตกครับผม
<laughs> หนึ่งนาทีสุดท้ายครับ
เฮ้ย
A few moments later.
หมดเวลาครับยกมือครับออกมาข้างนอกได้เลยเราใช้เวลาในการสร้างทั้งหมดจากสิบนาทีนะครับเป็นยี่สิบสามนาทีและนี่ก็คือบ้านในฝันของแต่ละคนนะครับจะบ่งบอกถึงสิ่งที่อยากอยู่หรือว่าสไตล์การอยากอยู่หลังแรกคือนี้ปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บเจ้าของบ้านอยู่ไหนเอ่ย
อันนี้
หนูเองค่ะ
อันนี้
หลังนี้มีชื่อบ้านว่าอะไรครับขอชื่อบ้านก่อนเลย
บ้านตู้ปลาค่ะ
ขอของกินหน่อย
บ้าน
โอ้ยถ้าชื่ออลังการอาจจะเพิ่มคะแนนได้นะครับคุณสายุ
อ๋อ
โอเคบ้านมีหลังนี้มีคอนเซปต์ยังไงบ้างครับแล้วก็เป็นบ้านในฝันยังไงไหนลองอธิบายซิด้าน
หนูมีความฝันว่าสักวันหนึ่งอะค่ะ
ป้า
หนูอยากจะอยู่บ้านที่มีสีม่วง แล้วก็มองเห็นตู้ปลาอยู่ข้างนอกเต็มไปหมดเลยค่ะ รายล้อมไปด้วยน้ำ เขาบอกกันว่า ถ้าเกิดมีน้ำอยู่ใกล้ ๆ เราจะร่ำรวยไปด้วยทรัพย์สินค่ะ
อ๋ออันนี้ก็เป็นบ้านสไตล์อควาเรียมนะครับทุกคนที่มีเตียงอยู่ด้านใน
อืม
นะครับแต่ถ้าวันหนึ่งมันรั่วคือตายไม่รู้ตัวเลยนะครับเนี่ยแบบน้ำท่วมแบบจมน้ำตายเลยนะเนี่ย
อ๋อและ ใช่ครับก็ อันนี้ก็ตามอย่างที่บอกมันเป็นบ้านในฝันของแต่ละคนถ้าจากที่ดูก็ยังสเปซด้านนอกเนี่ยอาจจะเวลาไม่พอนะก็เลยอาจจะไม่ได้ตกแต่งแต่ตัวบ้านเนี่ยก็ขนาดใหญ่ถ้าเทียบกับหลังอื่นก็เบิ่มเบิ่มอยู่ก็ถือว่าทำออกมาได้โอเคเต็มสิบเต็มสิบพี่ให้ เจ็ดคะแนน
โอ้
อุ้ย
ถือว่าเยอะนะคะ
ต่อมานะครับชื่อบ้านหลังนี้คืออะไรครับคุณบุญฟิล์ม
นี่
บ้านสไตล์ชิลน้องบูนฟิล์มครับพี่
อะไรนะ
ไง
อะไรนะ
อะไรนะ
อ่าชื่ออะไรอ่ะ
บ้านสไตล์ชิลน้องบูนฟิล์มครับพี่ไง
เออหักเลยหักเลยคะแนนอ่ะ
อ่
ชื่ออะไรนะพี่
ชื่อชื่อ
า
ชื่ออะไรนะขอฟังอีกรอบนึง
ชื่อมาครับไม่ได้ละ
บ้านสไตล์ชิลไง
สไตล์ชิลน้องบุญฟิล์ม
งั้นชื่อยังไงครับคุณบอกสิอ่ะคุณอธิบาย
ชิลก็คือมันมีเพลงด้วยครับพี่แบบว่าชิลอ่ะ
อุ้ย
ไหนมีเพลงยังไง
เราไปฟังสิ
แป๊บนึง ได้ยินไหม
เออ มีเพลงด้วยนะ
ได้ยินไหม
สุดยอดไปเลยอะ
เฮ้ยเขามีเพลงด้วย แต่ว่ารูปนี้มันน่ากลัวเกินไปนะพี่ว่ามันทำให้แบบนอนฝันร้ายได้เลยนะเนี่ย
โอ้ ใช่ครับ ใช่แล้วไปอยู่ข้างๆเตียงด้วยดิ
ไม่
อุ้ยแล้วมันอ้าปากได้ด้วย
ก็ผม
เอ้ยน่ากลัวนี่บ้านผีสิงหรือไงเนี่ยคุณบุญฟิล์ม
ผมชอบแนวแนวนี้ครับพี่ ไม่ไม่ไม่ครับพี่มันเป็นของสะสมครับพี่คล้ายๆโมเดลอะครับใช่ใช่ใช่
อ๋อ โอเคครับ
โอเค
น่ากลัว
แล้วแบบแบบ
สเกลบ้านก็ถือว่าเล็กกว่าของซายุนะครับแต่ว่ามีสระน้ำด้านนอกที่เลี้ยงเอสลอตแต่ว่ามีหลุดมาตัวหนึ่งสไตล์บ้านก็พี่ชอบนะ
เนี่ย
อ้าว
ตรงที่มันมีเพลงแล้วก็มันเป็นบล็อกไม้แต่ว่ามันปนๆกันหลายบล็อกอาจจะเรื่องของเฉดเรื่องของอะไร
เลยครับ เหมือนหน้าประตูจะเบี้ยวด้วยเปล่าครับเนี่ย
ก็เอาไป หกจุดห้า
ตามไม่ทัน
คะแนน
เอ้ย
อืม
ถ้าเทียบกับของซายุหรือของชนะเนี่ยมันยังเล็กอยู่ต้นไม้หรือว่าบริเวณรอบนอก
แล้วก็ชื่อใช่ไหมชื่อบ้านใช่ไหมครับแล้วก็หักชื่อบ้านอีกหนึ่งคะแนนใช่ไหมครับ
สไตล์ชิวอะพี่มันคือสไตล์
บ้าบ้านไม่ติดอะไรพี่แล้วก็พวก detail อะไรพวกเนี้ยผมว่ามันยังทำได้แบบว่าสวยกว่านี้แล้วก็ความเป๊ะต่อไปธนาใน
อืม
ว่า
เวลาเท่ากันไล่จากด้านนอกมีต้นไม้อยู่แล้วก็ตรงนี้คืออะไร
ถามชื่อบ้านก่อนครับถามชื่อบ้านก่อน
บ้านอะไรโบสถ์ในฝัน
โอ้โห
อันนี้บ้านอะไรบ้านอะไร
บ้านคุณชนะไง
เดอะนัน
โอ้ยไม่ชื่อไม่ไม่ไม่นั้นเลยอ่ะ
สระน้ำหน้าบ้านนี่มีไว้ทำไม
โอ้นี่มันแช่ออนเซ็น
มีไว้นั่งเล่นหน้าบ้านไงตอนปิกนิก
โอเคสระน้ำค่อนข้างสวยแต่ว่าด้านล่างเนี่ยไม่ได้ปูพื้นนะครับอาจจะเป็นปักเวลาลงไปเล่นเนี่ยอาจจะโดนธรณีดูด
ใช่อาจจะได้คะแนนเพิ่มด้วยนะคุณชนะหรือเปล่าถ้าคุณปูพื้นอ่ะตรงเนี้ย
บ้านก็สวยดีหลังคาก็เป็นแบบสไตล์แบนๆนะสไตล์แบนๆ
ถ้ามีเวลามากกว่านี้จะต่อจะต่อขึ้นเป็นชั้นสองจริงๆอยากทำบ้านสองชั้นแต่เวลามีจำกัดไง
ก็
หล่อในซิลิโคนเพื่อรักษาความเย็นบ้าน
สวยอยู่สวยอยู่แต่ถ้าแบบฝนตกเนี่ยน้ำก็อาจจะกระชอก
ไม่ครับเป็นรูปภาพไปเฉยคุณย่าดูดิเป็นรูปภาพไปเฉย
จริงๆมันตัวแทนทีวีมันไม่มีทีวีให้แปะพี่พี่พี่ต้องเข้าใจความ
ไปเนี่ย
โอเคด้านใน interior interior นี่สวยสวยพื้น
มันไม่มีให้
แต่พื้นหญ้านะครับแต่พื้นหญ้า
หญ้ามันนิดหน่อยนะ แต่เขาอาจจะได้แบบอยากได้ความมินิมอลหรือเปล่าพี่
อ๋อโอเคครับเอ้คุณทำไปแล้วไงห้องน้ำอ่ะ
ให้คะแนนเลยให้คะแนนเลยให้คะแนนเลยเต็มสิบบ้านชนาผมให้แปดครับแปดคะแนน
โว้ย
ขนาด
หายไปไหนสองคะแนนครับไม่มี
โอ้โฮ
มี
ส้วมใช่ไหมครับ
มีข้อบกพร่องอยู่เรื่องส้วมก็อาจจะมีส่วนแต่ว่า มันยังขาดเขาเรียกว่าฝนมานี่ก็ข้างในก็เปียกนะถ้าเอาตามหลักแล้วสระน้ำหน้าบ้านพื้นในจุดต่างๆก็เอาไปแปดคะแนนให้ได้สุดๆแล้วมา
ผลมา
กูชอบปลาย่างเขาอะเนี่ยโคตร
บ้านนี้มีชื่อบ้านอะไรครับคุณแอ็ก
อ่า
มันไม่ใช่บ้านนี่นามันคือร้าน
มันเป็นร้านนี่นา
มันเป็นร้านที่นอนในบ้านมันเป็นบ้านที่นอนในร้านเป็นแบบ
จะมีบ้าน
two in one อ่ะ
แต่ไม่มีเตียงนะครับคุณย่าแต่ไม่ไม่มีเตียงนะครับอันเนี้ย
นะครับมันไม่มีเตียงนะครับพี่
ไม่มีเตียงนะครับ
อ๋อแบบคนสมัยก่อน
มันไม่ใช่บ้านนะ
นอนตรงไหนครับเนี่ย
เขานอนบนพื้นนะครับ
แบบ
อ๋อปู
เอ้า
ญี่ปุ่นน่ะแบบญี่ปุ่นหรือ
เสื่อนอนใช่ไหมครับ
ใช่พี่ปูเสื่อนอน
เปล่า เออ
อ๋อ
สร้าง
โอเคครับ
เยี่ยมเลยครับ
คอนเซปต์หลังนี้ก็คือจะเป็นบ้านสไตล์ยังไง
ก็ สไตล์ญี่ปุ่นครับแล้วก็เป็นร้านขายของ
เป็นบ้านเป็นด้วยเป็นร้านขายของด้วย
อ๋อเป็นแบบวัยรุ่นทำกินใช่ไหมครับก็ทำอาอาชีพได้เลย
อืมเป็นเป็นร้าน
แล้วมีอะไรขายบ้างครับ
แต่
ไก่ย่างวิเชียรครับคุณย่าเห็นปะน่ะ
แล้วก็ไก่ย่างวิเชียรด้านในนี้
มีเนื้อบางโตด้วยครับ
ถ้านอนนี่นอนยังไงครับ
ไม่ต้องนอนครับ
อ๋อคือการขายอย่างเดียวใช่ไหมครับเนี่ยไม่นอน
อันนี้กะขายอย่างเดียวเลยผมบอกเลยว่าเป็นเป็นร้านอาหารที่ถ้ามีแบบว่าโซนสำหรับพักผ่อนให้นอนเกี่ยวกับเจ้าของร้านเนี่ยมันจะแบบ
อ่าคือง่ายๆคือถ้ามีเตียงก็คือเต็มสิบใช่ไหมครับ
จบเลย อาจจะไม่สิบเพราะว่าข้างนอกเนี่ยมันยังขาดต้นไม้อะไรพวกนี้อยู่
อ่าใช่ครับใช่
ยังใช้พื้นที่ไม่เต็มแต่ว่าร้านสวยคอนเซปต์สวยทุกอย่าง perfect แต่อาจจะด้วยเวลาที่มันกระชั้นชิดก็แปดคะแนนเท่าชนะ
มันจะวัดกันยังไงแล้วใครจะชนะเนี่ย
มันมีหลายด่าน
ต่อไปหลังสุดท้ายบ้านนี้ชื่อว่าอะไรครับ
อ่าโลซอฟโฮมุครับ
อะไรนะ
อีกทีครับผมอีกทีฮะอีกที
โลซอฟโฮมุโฮมุก็
ปลาตายครับผมเห็นปลาตายครับเมื่อกี้
โลซอฟโฮมุ
เอ้ย อืมโฮมุก็ย่อมาจากโฮมี่ไงฮะอะไรอย่างงี้
หักคะแนน
แปลเป็นไทยว่าอะไรครับ
บ้านนุ่มๆครับ
ปลาด้านหน้ามีชื่อว่าอะไรบ้างครับ
อือหือเยอะเลยเยอะเลย
โอ้ย
ชื่อกุจี
ชื่อชื่อบล็อกบล็อกบล็อกหนึ่งบล็อกสองบล็อกสาม
ปลาโนดครับผมตัวหนึ่ง
อ่าบ้านนี้เป็นสไตล์อะไรเอ่ย
สไตล์ญี่ปุ่นแล้วก็ผสมกับมินิมอลครับ
บนฟิล์มนิ่งๆดีดูดิมันมาปลาใส่บ้านก็ดิ
คะแนนครับคะแนนคุณฟิล์มครับคะแนนคุณฟิล์มครับ
อ่ะหน้าบ้านนี่คือเป็นเก้าอี้นั่งใช่ไหมเป็นโต๊ะหรือว่ายังไง
ใช่ครับใช่ใช่เป็นเก้าอี้นั่ง
โอเคนี่เป็นทางเข้าบ้านปุ๊บเข้ามาตรงนี้ก็จะมีบ่อปลาที่แออัด ที่หายใจไม่ค่อยจะสะดวก
น่าสงสารนะครับเนี่ยดูดิแทบจะหายใจไม่ออกกันนะวิกสล็อตแหละครับ
เข้ามาด้านในก็จะเป็นบ้านที่เรียบง่ายครับมีเตียงสองเตียงกับหมาสองตัวอ๋อเตียงหมาหรือเปล่าอันนี้
อืม
อย่างคนนะหมาน้องน้องขึ้นไปนอนเล่นไง
นี่ไงพี่เอ็กเตียงหนึ่งพี่ตาลเตียง
อืม
อ๋อ
หนึ่ง
เอง
อันนี้คือห้องอาบน้ำใช่ไหมครับเฮ้ย
ใช่ครับ
อันนี้คุณทำดีถือว่าอาบน้ำได้อยู่ มีน้ำลำธารไหลลงมากับไฟให้คะแนนง่ายเลยบ้านโฮมุนุ่มๆเวลาผมตัดสินกันเดียวผมปวดหัวว่ะไปตัดสินกันด่านอื่นแล้วกันแปดคะแนนแล้วกันต่อมาครับเป็นช้อยที่สองครับจะมีเวลาน้อยลงทำได้เต็มพื้นที่เลยแต่ว่ารอบนี้จะไม่ได้ซีเรียสเรื่องเต็มหรือไม่เต็มมากขนาดนั้นอูฐ
อืม
เฮ้ย
ฮะ
ฮะ
ชื่อพี่ไอ้เหรอพี่ไอ้
จงทำอูฐในเวลาห้านาที
โอ้โหอูด
โอ้ยากเลยอ่ะ
แค่ไหนแค่นั้นอ่ะให้ดูภาพแล้วถ้าบอกพร้อมเดี๋ยวจะจับเวลา
ไหนไหนอ่ะ
มันก็เปิด Google ในโทรศัพท์มึงอ่ะ
<laughs>
Google เลย
มึงเข้าใจอะไรยากจังวะ
พร้อมไหมทายุ
พร้อมพี่
สามสองหนึ่งเริ่มผ่านมาแล้วยี่สิบวิ
ฮะ
เพราะว่าเมื่อกี้เดินมาแล้วยี่สิบวิแล้วกูหยุดไง
กูสาลบบล็อกทิ้ง
ตอนนี้ผ่านไปแล้วสามสิบสามวินาทีนะครับทำอูฐในห้านาทีเรามาดูกันว่าอูฐในแต่ละคนจะออกมาเป็นยังไงในเวลาห้านาที
One million zillion jillion dillion cotillion times later.
ใช่ครับทำไมคุณฟิล์มคุณฟิล์มมันเริ่มเหมือนช้างแล้วคุณฟิล์ม แต่ทำไมแผงคอ
ผมนึกว่า
อะไร
แผงขนาดนั้นคุณฟิล์มบอกที
ผมนึกว่าคิงอะไร
อะไรนะผมเริ่มไม่ใช่อูฐเลยคุณฟิล์มตัวอะไรนะ
พี่
คุณฟิล์มเดี๋ยวมันอูฐยังไงเนี่ย
ไม่รู้ว่าป่าเป็นไงพี่บอกผมหน่อยเดี๋ยวป่า
มันตื้อตอนเนี้ย
สี่สิบวิสุดท้าย
โอ้ยสวยสวยจะเหมือนอยู่แต่นั่นน่ะคุณฟิล์มเริ่มเริ่มเริ่มไปไกลแล้วเริ่มแบบยึดตัวเริ่มไม่ใช่ละ
เออไม่ใช่แล้วเนี่ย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 ใช่
อืมตอนแรกเองดูเหมือนอุ่นมากที่สุดแล้วนะตอนแต่ตอนนี้เริ่มเริ่มเหมือนละ <laughs> อย่ากูอธิบายไม่ถูก
สิบ เก้า แปด เจ็ดเฮ้ยสวยหก ห้า สี่ สาม สองหนึ่งหมดเวลาโอเคเราจะให้อูฐตั้งแต่ตัวนี้เป็นต้นไปอ่ะขอฟังคอนเซปต์สั้นๆไม่ได้มีอะไรมากอันนี้มันคืออูฐยังไงครับ
ผมอยากรู้มันอูฐยังไงครับ
อุดไอซ์ไงคะ
ฮะ
อ๋ออันนี้คือ
มันยังไงครับเนี่ย
choice อูฐที่ผมให้ไปก็คือคุณทำเป็นพี่ไอซ์สื่อว่าแบบอูฐคือ
ใช่แล้ว
อืม
พี่ไอซ์
ค่ะใช่แล้วค่ะพี่ชายเหมือนป้าทรงรีเจนต์เลยนะพี่
มัน คล้ายอยู่แต่ว่ามันยังมีความแบบว่าจ้องไม่เยอะกว่านี้จ้อง
อันนิดนึงก็คือมันต้องยาวกว่านี้ข้างหน้าใช่ไหมล่ะ
คุณอูฐคุณให้กี่คะแนนครับสำหรับผลงานชิ้นนี้
อ่าผมให้ก็ถือว่าตรงโจทย์ก็คืออูดอูดไอซ์ ไอสักสามแล้วกัน
ผมผมก็สามครับ
ทำไมอ่ะ ตรงสุดๆเลยนะพี่
พี่อูฐเขา
คุณซายุต้องหันกลับไปดูเพื่อนหน่อยนะคุณซายุว่าเขาสร้างอูฐแบบไหนกัน
คอนเซปต์อูฐอันนี้เป็นเป็นยังไงครับจะสื่อถึงอะไรใส่โทนสีเขียว
อูฐเขียวอัน
ก็แค่รูปปั้นอูฐ copper เฉยครับไม่มีอะไร
อ๋อเป็นอูฐ copper ที่อยู่บนแท่นแบบว่ารูปปั้นอูฐอะพี่ก็คือเขา
อืม
อืม
สถาปนาพี่อะเอาง่ายๆเลย
แพงไหมครับอันนี้
ห้าบาทครับ
โอเคถูกเกินไปวะยะถูกถูกไป
อูฐอูฐ อูฐไม่มีโหนกอะ
พี่ให้กี่คะแนนสำหรับผลงานชิ้นนี้
ผมขอหักนิดนึงเลยไม่มีโหนกอูฐมันเป็นม้าแทนครับเนี่ยมันไม่มีโหนกครับเนี่ย
โหนก อ๋อแต่หัวนี่เป็นอูฐนะพี่
เออผม ลืมโหนกไป
อ่ะพี่ให้กี่คะแนน
ผมให้สามแล้วกันถ้าคุณมีโหนกเมื่อกี้คะแนนขึ้นนะเนี่ยเป็นแบบสักสี่จุดห้าเลยเนี่ย
สำหรับคนนี้ผมว่ามันมันอูฐค่อนข้างที่จะแบบว่าออกว่าเป็นอูฐพี่แต่ว่าขาดแค่โหนกงั้นหักคะแนนหนึ่งผมให้สี่ บวกกันเป็นเจ็ดต่อไปอันนี้พี่
อูฐ โอ๊ย
ส่วนตัวแล้วผมชอบนะเนี่ยผมชอบเลยเนี่ยเป็นอูฐที่กำลังนั่งอยู่
เฮ้ย
อันนี้
ดูเป็นอูฐอะง่ายดูไกลๆก็อูฐใกล้ๆก็อูฐอ่ะ
อันนี้
หน้ามัน
คอนเซปต์คืออะไร
ตัวไม่รู้
มันคืออูฐ
<laughs> ปากมันเหมือนโดนต่อยอะ
เออใช่หน้ามันจะยุ่ยๆไม่รู้
เอ้ย
อ่าอันนี้พี่ไอ้ให้กี่คะแนนนะครับ
ผมให้ห้าเลยเพราะว่ามันแบบที่นั่งด้วยเห็นไหมคุณย่าเห็นไหม
อุ้ย
เห็นแล้วอันนี้เป็นแบบว่าแบบว่าเป็นแบบอูฐนั่งสำหรับอันนี้
เขาเรียงสลับเป็นใช่ครับ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนผมขอหักได้ไหมทำไมฝั่งมันไม่เท่ากันสองฝั่ง
ใช่เหรอพี่
ผม
มันไม่ทัน
ใช่เหรอไหนดูดิไหนดูดิไหนดูดิ
สี่จุดห้าแล้วกันทำไมมันไม่เหมือนกัน
เออจริงว่ะ
เหลือสี่จุดห้าแล้วกันคุณย่า
อันนี้ผมให้สี่
ผมลืมมาดู
พี่สี่จุดห้าผมให้สี่รวมกันเป็นแปดจุดห้าอูฐไม้พี่
มันรุน
โอ้
อันนี้ผมรู้สึกว่าเป็นไดโนเสาร์อะพี่
มันอูดจะอ้วนไปหน่อย
<laughs> มันเป็นอูฐที่เล่นตูดอะเหมือนอูฐทาเวิร์กอะพี่
ใช่ครับอันนี้
ลูกตาก็ไม่มีอันนี้ผมให้
โอ้ยไม่มีลูกตาผมหักแล้วกัน
โอเค
สงสัย
อูฐตัวนี้ผมให้สาม สามจุดห้าพี่ให้เท่าไหร่
ผมให้สี่ผมให้สี่อันเนี้ย
สามจุดห้าบวกสี่เป็นเจ็ดจุดห้า
อันนี้คุณอธิบายซิมันอูดยังไงเนี่ยคุณอธิบายหน่อยสิ
เอ้ย
มันมันอูดยังไง
ไม่ไม่ใช่มันคืออูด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 เด็กครับพี่
มันเหมือนแบบตัวสมเสร็จอะอันเนี้ยแบบรู้จักว่าแบบแบบเป็นนั้นน่ะกินมดอะ
รู้จักพี่รู้จักรู้จักพี่เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ตัวกิน
เรียบปากมันจะยาวอ่ะอันเนี้ย
มัน
มดมันคือ
มัน
ผม
อูด
มาผิด
ว่ามันไม่ใช่อูฐนะเนี้ย
มันคืออ
ผมูนึกว่าโปเกมอนพี่อันนี้ผมให้คะแนนความฮาสมจริงที่ไม่มีเลย
ฐ
อ่าอ่าผมให้เขาหาเหมือนกันผมให้สี่อันเนี้ย
ผมให้สามแล้วกันนะสามอาจจะเป็นอูฐเบบีผมพิมพ์ว่าเป็นเจ็ดคะแนนตอนแรกเขาจะเล่นกันห้าตานะครับแต่ว่าแค่สองตาก็นานแล้วงั้นรอบนี้เป็นตาตัดสินเลยแล้วเรารวมคะแนนแล้วเดี๋ยวเรามาดูคนชนะเลยช้อยนี้สร้างชิบะในเวลาสี่นาที
ก่อน
ยอมจำนน
โอ้
มีเวลาในการทำการบ้านสองนาที
A few minutes later.
โอ้รอแล้วอยู่ล่ะ
เอาแล้วนะผมจะจับเวลานะพอจับเวลาปั๊บวางบล็อกเลยนะเริ่มสี่นาทีสี่นาทีครับอันนี้เป็นการก่อร่างสร้างตัวของชิบะมีคนใช้บล็อกเฉดเดียวกันเลยครับอาจจะดูภาพ
วู้
ref เดียวกันมาส่วนอีกสองคนก็เหมือนกันแล้วก็จะมีคนที่ใช้บล็อกไม่เหมือนคนอื่นก็คือคุณตานะครับเป็นบล็อกไม้ไม้แกะสลักตอนนี้ผ่านไปแล้วสิบสี่วินาที
เหมือนมีคนจะทำชิบะแบบแนวนอนมองจากมุมบนนะครับเนี่ยแต่ผมมองจากมุมล่างครับนะครับผมบอกไว้ก่อน
ตอนนี้มีทั้งชิบะแบบหันหน้ามองชิบะเป็นตัวชิบะเป็นแนวมองทางหน้าชิบะแมวมองแบบมองแบบนี้และอันนี้ชิบะไม้คนนี้เขาเน้นบล็อกไม้จริงครับ
มองแบบนี้
อูฐไหมนี่ชิบะนะครับไม่ใช่อูฐ
Five minutes later.
หมดเวลาลอยขึ้นเลยครับทิ้งทุกอย่างที่ทำอยู่ได้เลยได้แค่ไหนเอาแค่นั้นถอยห่างออกจากผลงานตัวเองได้เลยครับคนดูครับว่าไอ้ด้านหน้าผมนี่มันคืออะไร
<laughs>
<laughs> พี่ขอดู reference เองหน่อยโอเค อันนี้คือที่ตั้งใจ คุณก็ดูแฮมสเตอร์โอเคไปดูฝั่งนี้เผื่อจะเปลี่ยนมุมมองของเราได้อันนี้ก็เป็นแบบ
เหมือนเดิมเลยนี่หว่าแค่หันแค่หันอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ
โอเคเราจะเริ่มให้คะแนนนะครับผมเป็นเจ้าแห่งชิบะจากการที่ผมดูมานั่นสิ่งที่เหมือนกับชิบะนอกจากมีอย่างเดียวคือโทนสี
สีใช่ไหมครับ
ใช่ครับนอกเหนือจากนั้นเหมือนชิบะโดนผึ้งต่อยหน้าบวมอันนี้เต็มสิบให้ห้าต่อมานะครับของชนาอันนี้จะเป็นชิบะพันสายพันธุ์อากิตะที่น่าจะโหดๆนะแล้ว
เดี๋ยว
เนี่ยตรงนั้น
ก็อันนี้มันชูนิ้วกลางใส่กรรมการนะแล้วก็ไม่ค่อยชอบโทนสีเหลืองเท่าไหร่ด้วยปกติจะชอบสีส้มก็เอาไปหกคะแนนสำหรับผลงานชิ้นนี้ชอบบล็อกสีเหลืองพี่ผมชอบต่อไปผมสั่งทำให้คุณทำเป็นหมาชิบะ
มาเยี่ยม
คุณทำอะไรมา
น่าน่าจะเล็บ
อ่าคุณดูเล็บไหนมาเนี่ยหางเนี่ยผมก็คิดว่าเป็นชิบะอยู่โทนสีข้างหลังเนี่ยก็ชิบะแหละพอมาดูด้านหน้าเนี่ยมันไม่น่าใช่นะครับแล้วผมไม่ค่อยถูกกับหมาปักด้วยดิ พันผสมเอาไปหกคะแนน ต่อมา
อ่ะคุณอธิบายสิคุณสายุ
ค่ะพี่
สิ
ผมพยายามดูให้มันเข้ากับฉากข้างหลังอยู่
พี่ย่าต้องมายืนตรงนี้พี่ย่า
อ่าฮะพี่มาอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวพี่ย่าต้องมายืนตรงนี้ปึ๊บ อ่า แล้วมันก็ต้องแคปไงพี่ ทีเนี้ย นี่ไงพี่ มันจะเป็นต้องมีคนยืนอยู่ด้วย
อ๋อ
แล้วพี่เป็นหมาใช่เปล่าใช่เลยพี่
อืม
เป๊ะมาก ๆนี่ไง
สวยเลยอ่ะสวยเลย
คราวนี้
<laughs>
เอาไปเลยห้าคะแนนและสุดท้ายท้ายสุดครับทุกคนน่าจะเห็นพ้องต้องกันละสำหรับเจ้าตัวนี้ชิบะนั่งก็ถ้าดูด้านหลังเนี่ยหางชิบะมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะแล้วก็
อืม
body มันก็สวยมากแต่อาจจะไม่ได้สิบตรงที่ตรงนี้มันคืออะไรอ่ะหน้าผากเหรอ
ใช่
คิ้วไง
คิ้วมันอะ
คิ้วมันอยู่อย่างนี้หรอ
มันมีย่าชิบะมันมี
มันรวมกันอยู่ตรงกลางเหรอพี่
ตัวพี่
แล้วมันเป็น Minecraft มันก็สร้างได้แค่นั้นมันจะอะไรอย่างขนาดนั้นนะย่ามันมีที่อยู่แค่นั้นอ่ะ
<laughs> โอเคทุกคนก็เดี๋ยวผมลองดูหน้าผมในเกมก่อนดิอืมหน้าผมในเกมถ้าเอาไปทำนี่สวยเลยนะก็ของเอ็กค่อนข้างที่จะสวยมากครับแต่ว่าติดนิดนึงตรงคิ้วนี่แหละผมให้
ไม่รู้
เก้าจุดห้า คะแนน
โอ้
รู้
ติดคิ้วอย่างเดียว แต่ว่าถ้าถ้าจะทำให้คิ้วมันเป๊ะอาจจะต้องอ้วนกว่านี้เนาะโอเคประกาศผลคะแนนทั้งหมดนะครับสำหรับในรอบนี้หรือว่าการแข่งขันรอบนี้คนชนะน่าจะเป็นเอกฉันท์ก็คือคือคุณ X นะครับ ยี่สิบสี่จุดห้า คะแนนรองมาจะเป็นคุณตาลนะครับ ยี่สิบสองจุดห้า แล้วก็ตามมาด้วยชนาสายุแล้วก็บุญฟิล์มพอๆกันก็ ไม่ได้ถ่ายปอกคลิปเลยกูหมากู
ไม่นะ
ก็ถ่ายดิกูยังเหลือไว้ให้อยู่เนี่ย